บทที่ 155 การกระทำของหลี่ซือหมินเช่นนี้ทำให้ฮองเฮาจางซุนและคนอื่นๆต่างพากันตกตะลึง จักรพรรดิต้าถังโน้มตัวคารวะให้กับปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งเช่นนี้ หากเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไปผู้ใดเล่าจะเชื่อ จ้าวเฉินเองก็ถึงกับมึนงงที่เหล่าหลี่ทำเช่นนี้ เมื่อครู่เขาประคองผู้นำหมู่บ้านไปแล้วครั้งนี้เขาก็รีบเข้าไปประคองเหล่าหลี่พร้อมตำหนิไปว่า เหล่าหลี่ท่านมิได้ป่วยใช่หรือไม่ทั้งที่เมื่อครู่ก็ยังดีๆแต่กลับมาคารวะข้าเช่นนี้อยากเห็นข้าอายุสั้นลงสินะ เมื่อครู่หลี่ซือหมินก็เกิดความตื่นเต้นแต่สิ่งที่เขาทำก็ออกมาจากใจจริง แม้ว่าจะได้ยินจ้าวเฉินตำหนิเช่นนี้แต่ภายในใจกลับแอบพยักหน้าอย่างเงียบๆจ้าวเฉินเจ้าเองก็ควรจะรู้หากข้าวนี้ได้รับการส่งเสริมต้าถังของเราก็จะปราศจากผู้คนที่ต้องตายเพราะความอดอยากอีก สำหรับต้าถังแล้ว เอาล่ะมิต้องเลแข้งเลขาข้าถึงเวลานั้นข้าคงเอ่ยปากเรียกร้องผลประโยชน์ได้มิสนิทใจ จ้าวเฉินโบกมือขัดจังหวะการพูดของหลี่ซือหมิน หลังจากนั่งลงเขาก็หยิบขนมที่ฮองเฮาจางซุนเตรียมไว้ให้ขึ้นมากินหลี่ซือหมินถึงกับชะงักเขาส่ายหน้าก่อนจะนั่งลงข้างๆเขาตระหนักได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าแรกเริ่มจ้าวเฉินจะมิได้พูดว่าตนเองต้องการสิ่งใดแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่มีแผนอยู่ในใจ เมื่อครู่ที่บอกว่าต้องการผลประโยชน์ก็เป็นแค่เพียงข้ออ้างเท่านั้น เพราะเจ้าหนูคนนี้คงไม่อยากฟังในสิ่งที่เขาพูด จ้าวเฉินเจ้าเก่งเกินไปแล้ว เฉิงชูโม่ชะโงกหน้าเข้ามาจากนั้นก็ยกนิ้วโป้งให้ด้วยความชื่นชม เจ้าเป็นคนที่เก่งกาจที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบเจอมาเก่งกว่าท่านพ่อของข้าเสียอีก ฉินหวายอี้ก็พูดเช่นนี้กับจ้าวเฉินเช่นกัน จ้าวเฉินคิดว่าพวกเขาเอ่ยเช่นนี้เพราะเรื่องข้าวเหล่านี้แม้ว่าภายในใจจะรู้สึกเกิดความสงสัยแต่ก็มิได้คิดสิ่งใดให้มากความเขาพยักหน้าก่อนจะมองไปเบื้องหน้า ห่างออกไปปรากฏรถม้าจำนวนมากกำลังมุ่งหน้าเข้ามา น้องเจ้าท่านผู้ตรวจการเดินทางมาแล้วทั้งยังพาขุนนางมาอีกมากห่างออกไปมีทหารติดอาวุธมาด้วย ผู้นำหมู่บ้านวิ่งเข้ามาบอกจ้าวเฉินด้วยสีหน้าตื่นตระหนก จักรพรรดิเสด็จแล้วหรือ จ้าวเฉินหันมองเหล่าหลี่ มิทราบเจ้าพาชาวบ้านออกไปก่อนข้าจะจัดการเรื่องนี้เองหลี่ซือหมินขมวดคิ้ว เขาจำได้ว่าตนเองได้ออกคำสั่งกำชับไปแล้วว่าให้ทุกคนรออยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเขตว่านเหนียนก่อน หากตนเองยังเดินทางไปมิถึงห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการโดยพลการ นี่เพิ่งผ่านไปไม่นานมิใช่หรือ เหตุใดถึงได้มีคนกล้าขัดคำสั่ง ภายในใจของหลี่ซือหมินเปลี่ยนไปด้วยความเกรี้ยวกราด หากขุนนางเหล่านั้นเดินทางมาถึงก็เท่ากับว่าสถานะของเขาก็ต้องถูกเปิดเผยต่อหน้าจ้าวเฉินมิใช่หรือ แม้ว่าจะบอกว่าตนเองมีความคิดที่จะเผยความลับต่อหน้าจ้าวเฉินแล้วแต่ก็มิได้มีความคิดที่จะเปิดเผยมันในวันนี้ เหล่าหลี่ท่านจะไหวหรือ จ้าวเฉินลังเล แม้ว่าเหล่าหลี่เสนอตัวที่จะรับหน้ากับราชสำนักเองแต่กองทัพทหารกำลังเข้ามาจวนประชิดตัวแล้ว ถึงเวลานั้นก็ใช่ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ จ้าวเฉินมิต้องเป็นกังวลป้าเองก็อยู่ด้วยทั้งยังมีท่านพี่หงฝูนี่ยังจะมีใครกล้าทำอันใดพวกเราเจ้าพาชาวบ้านกลับไปก่อนเถิดเสร็จจากเรื่องนี้เมื่อใดข้าจะไปหา ฮองเฮาจังซุนเกลี้ยกล่อมจ้าวเฉิน มิต้องกังวลไปเจ้าหนูมีข้าอยู่ทั้งคนหากผู้ใดกล้าสร้างความวุ่นวายข้าจะทุบปากมันผู้นั้นเอง รั่วซวงเจ้าพาจ้าวเฉินไปส่งที่หมู่บ้านก่อน หงฝูนี่ย่อมเข้าใจถึงความหมายของจักรพรรดิและฮองเฮานางจึงสร้างความมั่นใจให้กับจ้าวเฉิน เช่นนั้นรบกวนฮูหยินหลี่แล้วทุกคนพวกเรากลับกันก่อนเถิด จ้าวเฉินพยักหน้าให้หงฝูนี มีนางอยู่ที่นี่การเผชิญหน้ากับคนเหล่านั้นต่อให้พวกเขาเกิดความโกรธเคืองก็คงไม่มีใครกล้าลองดีกับพวกเหล่าหลี่ แต่ถ้าหากชาวบ้านยังอยู่ที่นี่ต่อให้คนเหล่านั้นไม่ลงมือในวันนี้วันหลังก็ต้องหาโอกาสจัดการกับพวกเขา จ้าวเฉินตะโกนหนึ่งเสียงจากนั้นเหล่าบรรดาชาวบ้านก็รีบวิ่งกลับหมู่บ้านไปโดยเร็วหลี่รั่วซวงเดินตามหลังจ้าวเฉินส่วนเฉิงชูโม่และชินวายอี้หลังจากหันสบตากันพวกเขาจึงเดินตามไปด้วย องค์รัชทายาทพวกเขาหนีไปแล้ว ห่างออกไปผู้ตรวจการก็พบว่าชาวบ้านกำลังวิ่งหนีจึงรีบบอกกับหลี่เฉิงเฉียนหลี่เฉิงเฉียนสีหน้าพลันอึมครึม แอบรำพึงในใจว่าคนเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะทำลายงานมงคลแต่ยังกล้าคิดจะหนีไปอีก ก็แค่วิ่งหนีคิดว่าจะหนีได้ตลอดรอดฝั่งอย่างนั้นหรือ มิใช่ปัญหาเดินทางต่อตรงนั้นดูเหมือนว่าจะมีคนนั่งอยู่อีกเดี๋ยวจับตัวพวกเขาไว้แล้วนำตัวส่งให้เสด็จพ่อหลี่เฉิงเฉียนโบกมือก่อนจะเดินไปที่คันนา พะยะค่ะองค์รัชทายาท ผู้ตรวจการขานรับหนึ่งเสียงจากนั้นก็รีบก้าวนำทาง องค์รัชทายาทท่านดูข้าวเหล่านี้ ฟางสวีหลิงเด็ดรวงข้าวมาหนึ่งรวงจากด้านในนาข้าวขณะมองหลี่เฉิงเฉียนด้วยความตื่นเต้น เหล่าขุนนางคนอื่นๆที่ได้ยินต่างก็มองไปยังนาข้าวที่อยู่ด้านข้างเช่นกัน ครั้นเห็นข้าวที่อยู่ในนาข้าวพวกเขาก็พบว่านี่เป็นฉากที่พวกเขาไม่เคยได้พบเห็นมาก่อน รวงข้าวมีเมล็ดข้าวเต็มรวงทั้งยังมีสีเหลืองทองอร่ามแน่นขนาดจนมิอาจนับจำนวนได้ ข้าวรวงนี้มีข้าวเต็มกำมือเชียวล่ะ องค์รัชทายาทนี่คือนิมิตหมายมงคลมันคือสิ่งมงคลอย่างแท้จริง ฟางเสวียนหลิงตะโกนบอกหลี่เฉิงเฉียนด้วยความตื่นเต้นถึงขีดสุด เขาไหนเลยจะเคยเห็นสิ่งมหัศจรรย์เช่นนี้สีหน้าย่อมปรากฏความตกตะลึงอย่างเลี่ยงมิได้ แม่ทัพโฮ่ปิดล้อมนาข้าวแห่งนี้ไว้ห้ามมิให้มันผู้ใดเล็ดลอดเข้ามาด้านในนี้แม้แต่คนเดียวหลี่เฉิงเฉียนตะโกนเสียงดัง พะยะค่ะองค์รัชทายาท โฮ่จุนจีโบกมือเพื่อให้เหล่ากองทัพต้องห้ามเป่ยหยาแยกย้ายกันออกไป เสด็จพี่ห่างออกไปยังมีคนอีกสองสามคนเหตุใดจึงมิจับตัวพวกเขามาถามเล่าหลี่ไท่เดินเข้ามาจากทางด้านหลังขณะกล่าวเคล้ารอยยิ้มหลี่เฉิงเฉียนเหลตามองหลี่ไท่ก่อนจะมองไปยังคนเหล่านั้นที่นั่งอยู่บนคันนาที่อยู่ห่างออกไปทว่ากลับมิอาจเห็นหน้าได้อย่างชัดเจน ก็แค่ปุถุชนคนธรรมดาหากเว่ยอ๋องสนใจเช่นนั้นก็ไปพาตัวพวกเขามาแล้วค่อยส่งตัวให้เสด็จพ่อก็สิ้นเรื่อง หลี่เฉิงเฉียนแค่นเสียงเย็น จักรพรรดิมีความใจกว้างต่อราษฎรมาแต่ไหนแต่ไร หากตนเองส่งคนไปจับพวกเขามาในเวลานี้ หากพระบิดาทรงทราบเรื่องย่อมทรงกริ้วถึงขีดสุดเป็นแน่แท้ ตอนนี้ตนเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดี หากทำให้พระบิดาทรงกริ้วมากไปกว่านี้ หลังจากนี้ หลี่ไท่ผู้นี้จงใจทำให้เขาเดือดร้อนอย่างเห็นได้ชัด ข้ามิไป ชัยหลิงอู่ เจ้าไปเชิญชาวบ้านเหล่านั้นมาพูดคุยกับเราที่นี่ หลี่ไท่หันไปออกคำสั่งกับชัยหลิงอู่ที่อยู่ด้านหลังตนเอง ชัยหลิงอู่คือบุตรชายของชัยเฉา ในเวลานี้ได้กลายเป็นคนของหลี่ไท่เพื่อจัดการธุระแทนเขาแล้ว พะยะค่ะฝ่าบาท ชัยหลิงอู่ได้รับคำสั่งก็รีบเดินเข้าไปหาหลี่ซือหมินและคนอื่นๆ ทั้งสองฝั่งอยู่ห่างจากกันหลายร้อยเมตร แต่เป็นเพราะหลี่ซือหมินและคนอื่นๆสวมใส่ด้วยเสื้อผ้าสบายๆ ทั้งยังนั่งอยู่บนคันนา สิ่งนี้จึงทำให้ทุกคนมิอาจแยกแยะได้ ชัยหลิงอู่เดินยกมือไพล่หลัง จากนั้นก็ตรงเข้าไปหาหลี่ซือหมินโดยตรง ภายในใจก็กำลังครุ่นคิดว่าชาวบ้านเหล่านี้หากหลอกให้กลัวเล็กน้อย ไม่ว่าจะถามสิ่งใดย่อมต้องตอบกลับมา ชัยหลิงอู่ยังคงก้าวต่อไปข้างหน้า หลี่เฉิงเฉียนและคนอื่นๆ ที่ยืนอยู่ด้านหลังยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ สายตามองไปด้านหน้าอย่างผ่อนคลาย ชิงเฉวชัยหลิงอู่เป็นคนหยิ่งผยอง หากเขาทำให้ชาวบ้านที่อยู่เบื้องหน้าได้รับบาดเจ็บขึ้นมา เรื่องนี้ไปถึงพระกรรณของเสด็จพ่อ เห็นทีพระองค์คงทรงกริ้วเป็นอย่างมาก หลี่เฉิงเฉียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลี่ไท่ที่ยืนอยู่ด้านข้างหันมองหลี่เฉิงเฉียนด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร เสด็จพี่มิต้องกังวลใจ ชัยหลิงอู่เป็นคนถ่อมตนและสุภาพ มิเหมือนกับตู้เหอคนของเสด็จพี่อีกครู่หนึ่ง หืม เกิดสิ่งใดขึ้น เหตุใดชัยหลิงอู่จึงได้คุกเข่าลงบนพื้น คงมิใช่ว่าล้มหน้าขมำหรอกกระมัง บนคันนานั้นมีหลุมตะปุ่มตะป่ำมากมาย ดูเหมือนว่าคงสะดุดเข้าแล้ว หลี่ไท่ยังกล่าวมิจบประโยคก็ได้ยินเสียงประหลาดใจดังขึ้นจากทางด้านหลัง เขามองไปด้านหน้าก็พบว่าชัยหลิงอู่ที่เดินไปด้านหน้าด้วยท่าทางก้าวร้าว บัดนี้กำลังคุกเข่าลงบนพื้น นอกจากนี้ศีรษะยังปักลงบนพื้นดินด้วย นี่มันเกิดสิ่งใดขึ้นกันแน่ ฮ่าฮ่าชิงเฉวคนของเจ้ามีแต่ผู้มีความสามารถปรากฏตัวออกมามิขาดสายจริงๆ แม้แต่เดินบนทางเท้ายังล้มหน้าขมำเสียได้ หลี่เฉิงเฉียนหัวเราะเยาะหลี่ไท่ด้วยสีหน้าดูหมิ่น จบบทที่ 155